คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อความสนุกสนานรื่นเริงบันเทิงจิตใจเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นตาม น้องๆที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีดูอย่างเดียวพอนะจ๊ะ
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนี่ครับกลับมาพบกันอีกแล้วกับ 789MAXBet เว็บไซต์เดิมพันคาสิโนออนไลน์เต็มรูปแบบนะครับเว็บเดียวครบจบทุกอย่างใครอยากลองก็ที่คอมเมนต์นะมาคลิปนี้ไปกันที่ Lucky Neko อยู่ข้างล่างใช่ไหมวะ Lucky Neko เอาอยู่ไหนอะเฮ้ยเกมใหม่จัดเกมใหม่ก่อนเลยแล้วกันมา Ways of the Qilin กิเลนพยอง ทะลองทะลองทะยงทะลก <laughs> กิเลนนรกนั่นเองนี่ครับมา ทุน 6,000 เบาๆกันก่อนแล้วกัน 1,500 ได้4ตาไปลุย6ตัวว่ะเฮ้ยไม้เดียวแตกๆเลิกๆไป โอ้โหบวก1ล้วนๆก็น่าเกลียดมาก แต่ก็ไม่แน่อะไรก็เกิดขึ้นได้มา9รอบคูณ3ครับลุย สวยมี free spin มาอีก2นะ เคละ เค เป็นเหรียญเฉย คูณ70รอบ ว้าวไป1เอ้ยยังได้คืน โอ้โหวาย2ตัว เหมือนจะไม่รอดอาการล่อแร่10 J1 มา J1 เหรียญ2เหรียญยังมาอยู่ J1 12ถัง3ยังไง จบ คูณ16ครับโอ้โห เวลามีวายแล้วมันไม่ได้เนี่ยมันเสียดายนะ K2 ไหลหน่อย หัก3มา หัก ไม่ได้ คูณ22แล้วเหลือ4รอบ เหลือ3รอบ ว่าวให้หมด คือจะว่าวให้หมดใช่ไหม โอ้โหสุดยอด เฮ้ย K2 โคตรกาก Ways of the Qilin เส้นทางกิเลน9รอบคูณ2จัดไป K3 Q ยังมาอยู่ K3 12พัก1ปึ๊บฟับ ไหลๆหน่อยเฮ้ย 10 K2 ผัก2ไม่ค่อยคอมโบเลยว่ะ ทีเดียวหายทีเดียวหายแล้วแถม ว่าวซะส่วนมาก Q3 ผัก1 <laughs> รอดยากครับ ปาฏิหาริย์อย่างเดียวเท่านั้น ยังไง คอมโบหน่อยครับผมโอ้ยตายแล้วตายแล้ว ถุงมา โอ้300 K2 ลงดิ เอ้ยเหรียญแน่นๆไปK2 เสียดายว่ะ K อย่างเยอะ ไม่ต่ำกว่าพันน่ะดอกเนี้ย รอบสุดท้าย ก็ว้าว กำไร400ก็ยังดีดีกว่าเสีย ไปต่อครับ J2 16 บาท อย่างเหงา เจมาผัก2ได้ไหมอ่ะ โอ้ย30 บาทรักษาทุกโรคกูตายแล้ว โอ้ ยับเยินป่นปี้ ขอคูณสัก3 free spin สัก10บวกแม่งทีละ1 12ลงมา ไม่มีคำว่าไหลเลยนะ ดูดิวายมาแม่งยังไม่ได้โอ้โห มันก็เกินไป โอ้ตายละ เฮ้อ ไม่รอดไม่รอดแน่ๆปั่นดูก่อนแล้วกัน10มา วัดใจ16 บาทสุดท้าย 2,250 ไม้สุดท้ายเนี่ย มาคือมาไม่มาก็คือเจ๊งแค่นั้น7 รอบคูณ3ลุยครับผม J2 Q1 ไหลๆให้หน่อยครับผัก3มา ผัก สวย J2 12 Q2 ยังมาอยู่ 12 Q2 บิ๊กวิน636รอบแรกถือว่าไหลดี แต่มึงก็จะเริ่มว่าวอีกแล้วใช่ไหม เหรียญยังมาอยู่ K2 13 ทุน 6,000 นะเนี่ย เหรียญ2 J2 ฮึบ K สวย เหรียญ1มา เหรียญ10ยังได้ K2 A3 ลงครับ K2 มา จบ2รอบ แล้วก็รอบสุดท้าย แม่งก็ยังขาดทุนอีกอะไรวะ ขาดบาทเดียวโอ้โห ขาดบาทเดียวก็ไม่ให้ โอ้ มีวายก็เสือกไม่ได้อีก ไหลดิ J1 ไม่มาเหรอ เฮ้ยขาดตัวเดียว โอ้1,500ก็1,500วะ โอกาสสุดท้าย10 รอบคูณ3ไป โอ้โหรอบโคตรเยอะคูณ1อย่างเศร้า จบแล้วล่ะ คือมันต้องคอมโบยาวๆอ่ะกว่าตัวคูณแม่งจะขยับทีละหนึ่งทีละหนึ่งไปเนี่ย โห free spin ได้3รอบเลยเหรอ ให้มาก็เท่านั้นอ่ะ3รอบแม่งเบ้าหมด เหรียญ3ถุงถัง3วายมา ต่อป่ะ Q1 มาดิ Q1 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 510 บาท J2 ครับ Q2 13ได้ป่ะ K ยังมาอยู่13เฮ้ยมี Y สวย โอ้โห10อย่างเดียวเลยมึง เน้นๆไป400มี Y ยังไปต่อ คือเข้าแต่เฉพาะตัวอักษรเนี่ย สัญลักษณ์แม่งไม่เข้าเลย ทำไมนี่กำไรเฉยคูณ1โคตรงง เหรียญแน่นๆไป บึ้มเข้าไป ต่อ มาเฉย2รอบครับ 10 160ถุงกับ K ไม่ได้ K3 Q3 J2 K มา จบ รอบสุดท้าย ขอให้ถึง 3,000 ได้ไหม J2 กับ 12อะครับ นะ 10ยังมาอยู่ J2 ให้หน่อย โอ้จบ 3,000 พอดีว่ะเฮ้ย มาได้ไม้วัดใจกันพอดี 3,000 จัดไปโอ้คูณ1เสือกแตกงงมากแม่9 รอบคูณ2สวย K2 Q2 ครับไหลๆได้ เหรียญ1เหรียญมาอยู่ เป็นถังได้ไหม แม่งเป็นเหรียญอีก11 J3 K2 สลับกันมั่วไปหมด เฮ้ย J2 มาดิ ได้นะ ขอให้ได้ใช้ Y นะขอร้อง แบบนั้นแหละ บึ้มเข้าไปพักหนึ่ง เขียวๆลงมายังไปต่อครับผม เปลี่ยนเป็น A ว่ะเสียดาย อ๋อจบแต่ก็บิ๊กวินกำไรมาแล้วเฮ้ย5 รอบ เอาอีกหน่อยเอาอีกหน่อย อย่าเพิ่งจบกำไร138 บาท10มา K3 เหรียญ1โอ้โหแม่งสลับกันลง รอบสุดท้ายเรียบร้อย กำไร290ไปต่อครับ ก็ยังดี เท่าไหร่วะ11 รอบคูณ2เป็นเรือเฉย เก็บตัวคูณไป ใจเย็นๆนะ แถว3เนี่ย K หรือ10ก็ได้ แบบนั้นแหละ J1 ลงมาหน่อย นั่นแหละไปกันต่อนะอย่าเพิ่งหยุด เหรียญมาครับเหรียญ ในตัว K 10 Q เป็นตัว K แล้ว1,062อีก7รอบ กบว่ะเฮ้ย KQ ยังได้ต่อสวยงาม870มาอีก A1 มา กำไรนะไม้นี้ อีก6รอบ เอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อยอย่าว่าวอย่าว่าวอย่าเพิ่งว่าว ขอคืนหน่อย A K2 ครับ ฟึบเป็น Y สวยดิ เป็น อ๋อเสียดายไม่ต่ออีก4รอบ4รอบสุดท้ายของเรา3รอบสุดท้ายของเรา ใจเย็นๆใจเย็น เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย K2 เหรียญ1 J2 ปึ๊บ โอเคก็เป็นตามนี้แล้วกันนะครับยอมขาดทุน 1,400 1,300 เอาไว้มาลุยกันใหม่ครั้งหน้าแล้วกันใครชอบเกมนี้ใครชอบอะไรยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยแล้วกันนะครับส่วนใครมีเกมอะไรอยากแนะนำคอมเมนต์บอกกันได้แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย